สวัสดีครับ หูหมอดูจิตอาสานะครับ พยากรณ์อย่างตรงไปตรงมาจิตอาสาทำความดีขึ้นสู่สังคมกันนะครับ วันนี้เราเข้ามาดูคลิปการพยากรณ์กันนะครับ ของราศีต่างๆ ประจำเดือนกรกฎาคมกันนะครับ ว่ามีเกณฑ์จะเป็นเช่นไรบ้างนะครับ ผม วันนี้ผมมาอยู่ที่เดอะบันนะครับผม สีสันสวยงามกลับมาที่เซี่ยงไฮ้กันอีกทีนะครับผมครับยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมครับขอบคุณมากสำหรับสปอนเซอร์ที่พามาในงานนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปชมกันครับผม
ครับมาพบกับการพยากรณ์นะครับผม ชาวราศีกุมนะครับผมประจำเดือนกรกฎาคม 2566 จะมีเกณฑ์อะไรเกิดขึ้นกันบ้างนะครับผมครับชาวราศีกุมอยู่ไหนเอ่ย อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผมชาวราศีกุมของเรา ทำไมกลายเป็นแบบนี้อ่ะ ชาวราศีกุมเราอยู่ตำแหน่งนี้ครับผม เป็นดาวเกษตร8นะครับผม ดาวตัวตนของเขาไปอยู่ในภพสหัชชะตรงนี้ครับผมโอเค เกณฑ์นี้แต่พอดีดาวราหูของเราตอนนี้วิ่งมาชนปุ๊บกับดาวพฤหัสนั่นเองนะครับผมดาวพฤหัสเราตรงนี้จังหวะนี้ เกิดอะไรขึ้นนะครับผมพอดีมีคู่พฤหัสราหู เกิดขึ้นนะครับผมอ่ะฉะนั้น ลักษณะนี้ที่ผ่านมาและอีกสักพักหนึ่งก็คือ ชาวราศีกุมนะครับผมติดเพื่อนนะครับผมชาวราศีกุมไปไหนมาไหนก็ เพื่อนไปไหนมาไหนก็ตามไปเฮกันไปสนุกสนาน แต่ชาวราศีกุมนั้นดีตรงที่อยู่ในตำแหน่งนี้นะครับผม ส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่ถลำลึก ลงไปมากเท่าไหร่นะครับผมนี่คือข้อดีของ ชาวราศีกุมนะครับผม แต่ในช่วงนี้พอมีดาวพฤหัสมา เข้ามาปะกันพอดีนะครับผม ก็ทำให้ความสัมพันธ์ที่แบบติดเพื่อนอยู่ก็รู้สึกว่า คอยสังเกตดีกว่าคอยรู้สึกคือห่างๆรู้สึกความสัมพันธ์จะยังไม่ค่อยคืบหน้ากันมากสักเท่าไหร่นี่ก็คือเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับผม คอยเหมือนระแวดระวังกันมากกว่าจะเป็นลักษณะนั้นนะครับผม โอเค แล้วมีเหตุการณ์อะไรจะเกิดขึ้นอีกบ้างนะครับผมอ่ะ ต่อมาดาว ภพปัตตนิ อาจจะพบแฟนก็ได้นะครับผมเข้าในภพอริซะแล้ว ภพอริก็หมายถึง มีปัญหาซะแล้ว โอเค ปัญหาอะไรนะครับผมดาวภพปัตตนินั้น ไปอยู่บน เรือนน้ำนะครับผมดาวไฟไปอยู่บนเรือนน้ำ แสดงถึงความอึดอัดเกิดขึ้น มีปัญหาคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องแล้ว เนื่องจากอะไรนะครับผมเนื่องจาก คู่นี้มาเจอกันนะครับผม คู่นี้เป็นคู่ความหมายของความคนด้านด้านหนึ่งว่ามีใครสักคนหนึ่งเอาเปรียบเราอยู่ รู้สึกแบบนี้ก็เลย ไม่ค่อยลงตัวไม่ค่อยลงรอยกันละเริ่มมีปัญหากันนะครับผม เปรียบกับกันได้เป็นที่ดาวศุกร์ตัวนี้การเงินความรัก ในช่วงนี้ก็เป็นมาอยู่ในภพปัตตนิจริงๆด้วย ความรักในช่วงนี้นะครับผม ดาวน้ำมาอยู่บนไฟนะครับผม ดาวน้ำมาอยู่บนไฟ น้ำมันก็แห้งความรักมันก็แห้งไป เช่นเดียวกันนะครับผมกับตรงนี้เลยที่จะบอกกันไปพอความรักมันแห้งปุ๊บ ปัญหาก็เกิดนะครับผมดาวศุกร์มาเจอดาวเสาร์กันเลยทันที ศุกร์เข้าเสาร์แทรกกันประมาณนี้นะครับผม ความรักก็รักอกหักรักคุดก็มีเกณฑ์เกิดขึ้นได้นะครับผมก็มีเกณฑ์อะไรแบบนี้ ส่วนเรื่องการเงินล่ะดาวเงินก็ดาวเดียวกันเลย โดนไฟเผาการเงินมาปุ๊บ ก็บายบายเช่นเดียวกันนะครับผม มีแต่ปัญหานะครับผมตอนนี้ ใช้เงินไปกับอะไร บนราศีสิงห์นะครับผม การงานพูดถึงชื่อเสียงศักดิ์ศรี เพราะว่าสิงห์ ครับผมประมาณนี้จะจ่ายเงินไปกับเรื่องของศักดิ์ศรีชื่อเสียงเกียรติยศต่างๆนานานะครับผม ไม่มีไม่ได้มันต้องมีเรามันระดับนี้แล้วประมาณนี้ ไอ้แค่นี้ซื้อไม่ได้ได้ยังไง เรารวยประมาณนี้ครับผมการเงินช่วงนี้กรกฎานี้ จะหมดไปกับเรื่องประมาณนี้นะครับผม โอเคส่วนอันอื่นมีอีกไหมเอ่ย ก็ ดูแล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผม โอเค เอาเตือนเอาไว้เรื่องของการเงินความรัก หมุนให้ดีมีเซฟวิ่งไว้ บางครั้งหน้าตาส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยแคร์มากเท่าไหร่ ก็อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับผม โอเคครับขอให้ปัญหาทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดีนะครับผมขอให้โชคดีทุกๆท่านครับชาวราศีกุมภ์ครับ
ครับจบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับการพยากรณ์ราศีต่างๆนะครับผมครับขอบคุณมากนะครับผมอีกทีนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันด้วยนะครับผมกับวิวสวยๆที่นี่เซี่ยงไฮ้นะครับผม ครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับผม